Let's go. No masterpiece. 10 bad bitches and they after me. One bad bitch look like a masterpiece. Looking for a dunk like an athlete. Big drip, what you call it? Big drip. Ice chain, pure water. Ice, ice, ice. You got the cab, but can't afford them. Cash. You got the bad, but can't afford them. Give me the beat, I ride it like a jet ski. Hey. Some of the bad bitches, they harassing me.
ตอนนี้เราอยู่สถานีรถไฟเจียอี้แล้วครับ เดี๋ยวเราไป สถานีอาลีซานกันต่อนะครับ จะเป็นสถานีรถไฟ เส้นทางสายธรรมชาติ ที่วิ่งผ่านหุบเขา ลำน้ำ ลำธารและก็ป่าไม้ครับ ที่สวยที่สุดในไต้หวันนะครับ เดี๋ยวเรา ไป เที่ยวกันอาจจะใช้เวลานานนิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่นิดหน่อยใช้เวลามากนะครับ ในการขึ้นรถไฟแบบ local train นะครับ สำหรับ คนที่มีเวลาครับ ผมก็อยากจะแนะนำให้ลองมานั่งรถไฟแบบ local train สักครั้งที่ว่าจะขึ้นเขาอาลีซานกันนะครับ แล้วเจอกันครับบนเขา นี่แหละครับ ทุกคนรถไฟมาแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาขึ้นรถไฟกันครับ ไปอาลีซาน หาไม่เก็ตครับ ตุ๊ด อ้าวว่ะ กูจะถ่ายรูปรถไฟหน่อยก็เติร์กหมดเลย ครับ เรามานั่งรถไปที่อาลีซานครับผม จาก 10 โมงเช้าไปถึงที่โน่นเกือบบ่าย 3ครับ ใช้เวลาค่อนข้างนานครับ ใครจะมานี่ต้องมีเวลาเยอะๆนะครับ ถ้าจะมาที่นี่
哦，那么右手边的窗外可以看到山下的风光哦。近处这个房子比较呈现一条线弯曲的地方是竹崎社区哦。远处哦，今天看。
ใช่ ทุกคนครับ ตอนนี้เราแวะพักระหว่างทางนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงครับ รถไฟจะออกอีกทีประมาณช่วงบ่ายๆครับผม นี่ครับบรรยากาศที่เราแวะพักระหว่างทาง กับรถ ตรงนี้เป็นรถขบวนพิเศษนะครับ จะออกเฉพาะวันพุธนะครับ ที่ผมไปดูตารางรถมานะครับ คือไอ้ทั้งโบกี้เนี่ยเขาจะทำเป็นไม้สน ทั้งโบกี้เลยครับ ไอ้เวลาเข้าไปข้างในโบกี้ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของไอ้ต้นสนนะครับผม ครับ
退到月台黄色线内。
好冷啦！现在
好，再次提醒在月台上的乘客朋友，请您留意，好，麻烦请先退到月台黄色线内。好，麻烦请先退到月台的黄色线内。好，列车将会在稍后
17 度ตอนนี้ 17 องศานะครับผม อากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับ
暂停站。
ไม่เหมือนกับที่เราไปเที่ยวไอ ซาหลิงซีนะครับซาหลิงซีนี่จะออกแบบอากาศแบบเย็นๆพอดีพอดีครับผม ที่ตรงนี้ครับเป็นเหมือนกับพิพิธภัณฑ์ไอ ของหัวรถจักรไอน้ำนะครับ สมัยก่อนนะครับ เส้นทางอาริซานนะครับ ไม่ได้ มีคนไต้หวันเนี่ยที่เขาทำทางครับ โดยตรงแล้วคนญี่ปุ่นนะครับ เขาเป็นคนทำทางรถไฟ ตั้งแต่สมัยที่ญี่ปุ่นเข้ามายึดครองไต้หวันนะครับ และ หัวรถจักรรถไฟ ที่เห็นเนี่ยครับ มันคือหัวรถจักรสมัยที่ใช้งานจริงๆ สมัยแต่ก่อนที่เขาเอามาลาก ไอ้ไม้สนจากภูเขาอาริซานลงไปในเมืองนะครับ จากที่ผมศึกษาไอ้ข้อมูลมานะครับ เรามาดูโอสตรีทกันที่นี่หน่อยนะครับ ว่าเขาขายอะไรกันบ้าง นี่
我们要买生的。
อันนี้เป็นขนมครับผม เป็นของฝาก
这米酒、水果酒啊，都来都试看哦。
ส่วนใหญ่เป็นขนม อบกรอบแล้วก็เป็นผลไม้อบแห้งนะครับซะส่วนใหญ่ นี่อะไรวะ หนังหมู นี่เขาละ ทีนี้เป็นหมู นี่เป็นไก่
这两罐是一样馅，对，它只是这个加颜色。
นี่นะครับหัววาซาบิครับผม วาซาบิสดด้วย แพงเอาเรื่องนะครับหัวละ200หัวเล็กนิดเดียวเอง อันนี้คือ เป็นอะไรวะ อะไรก็ไม่รู้ เราไม่เคยเจอ อันนี้เป็น เหมือนขนม ถั่วตัดบ้านเราครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ที่นี่เป็นผักอบกรอบเป็นร้านผักอบกรอบครับ ไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันเนาะ เดี๋ยวจะไม่ทันรถครับผม ตอนนี้ผมกำลังสั่งเป็นข้าวเป็นเปี้ยนตังนะครับ เรามาลองทานดูว่ารสชาติอร่อยหรือเปล่าเป็นไก่ ครับ
两个便当啊，对，一个素食，一个360啊，对吧？240。240，你给我500， 2个550，
เรามาชิมไก่ด้วย ไก่ต้มซอส ก็คือไข่ต้มซอสซีอิ๊วขาวเนี่ยครับ ก็พอทานได้อร่อยครับ เดี๋ยวผมขอทานข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวสักแป๊บไอ้รถไฟก็จะออกแล้ว เดี๋ยวเรามาสั่งกาแฟกันครับ ก็我要热拿铁一杯。
热拿铁一杯。
对。
然后大杯、小杯。
小杯
加10块钱。
啊，小杯。好。แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราสั่งกาแฟ พอดีผมอยากกินกาแฟ <laughs> ขาตอนมาก็ กินไป หนึ่งแก้วแล้วครับเดี๋ยว ขออีกหนึ่งแก้วเดี๋ยวไป ดื่มที่อาลีซานอีกหนึ่ง ช่วงนี้ร่างกายต้องการกาแฟด่วน คนลุงครับคนลุงชงกาแฟ <laughs> ทุกคน เกิดเหตุอีกแล้ว ตกรถไฟ ตอนนี้จำเป็นต้องมารอรถบัสครับผม รถไฟไปก่อนครับ ผมก็นึกว่าเขาจะ กด ออดเป็นๆนึกว่าจะรอผู้โดยสารขึ้นก่อนที่ไหนได้ เขาแบบไม่รอครับเขาออกรถไฟไปเลยครับผมตอนนี้ไปว่าตกรถ ต้องได้นั่งรถบัสไปนะครับตอนนี้โอ้ตายมัวแต่ถ่ายรูปอยู่นะ ทุกคนครับเราถึงอาลีซานนะครับผม ตอนนี้เรากำลังลงรถนะครับรถบัส ใจเย็นนะครับ จากเหตุการณ์ที่เราตกรถบัสตกรถไฟครับ เราก็มาขึ้นรถบัสแทน ดีนะครับมีรถบัส support เรา
Hello，你要补脚？125。
到补脚125。
对啊，你那里面没有钱可以扣了。
那这个会自动存。
请问一下，你这个末班车是几点钟？
5点10分。
啊，4点。
ทุกคน สวยมาก ทุกคนมาดูครับ <coughs> 这是什么？ทุกคนดูวิวตรงนี้ครับ สวยจริงๆ สวยมากๆ <laughs> ค่าอุทยานได้แล้วครับ พอดีไอ้เมื่อกี้ผมถามเจ้าที่ว่าบัตรตรงเนี้ยที่เราตกรถไฟมาเนี่ย เราสามารถที่ว่าจะเข้าอุทยานได้ไหมเพราะว่าเราจ่ายไปพร้อมเข้าสถานีรถไฟแล้วเนาะ เขาว่าได้ครับ เพราะว่าได้แล้วก็ ใช้ตัวนี้ไปแล้วก็ ไปโรงแรมเลยนะครับ ไป hotel กัน เดี๋ยวเราเดินไปที่โรงแรมก่อนนะครับ ตอนนี้เราเช็คอินที่พักแล้วนะครับ เรามา เดินสำรวจ ว่าที่สถานี รถไฟ ตอนเช้าเนี่ยเขาจะเปิดให้จองบัตร ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าอ่ะ ตอนเนี้ยเปิดไหม ตอนนี้ เซียนจ้าย สืออีตุ อยู่ที่ 11 องศา เซลเซียสนะครับผม ระวังรถครับ ตรงนี้เป็นร้านค้าขายของนะครับที่อาลีซาน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เขาขายอะไรกันบ้าง เป็นของที่ระลึกเนาะ
吓到人家啦！
ก็เป็นพวกขนมครับ เอาง่ายๆก็ เป็นขนม เป็นชา ของที่ระลึกก็เป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไม้ นี่ก็เป็นกาแฟดริป อันนี้น่าจะเป็นแบบพวกชาซากุระ อะไรประมาณนี้ครับ ตรงนี้เป็นอะไร เป็น งาดำ นี่ก็เป็นเครื่องรางครับ นี่เป็นป้ายสวย มาดูทางนี้บ้าง ไม่แน่เราอาจจะต้องได้ซื้อผ้าพันคอเพิ่มก็ได้ครับ ที่นี่หนาวจริงๆครับ 11 องศา ให้ไปดูทางโน้นบ้างว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นร้านชาครับ ตรงนี้ก็เป็นขนมชาแล้วก็มีพวกเสื้อผ้ากันหนาว มีถุงมือ ตรงนี้ก็เป็นร้านชา ส่วนใหญ่เขาจะขายชากันครับผม ตรงนี้ก็น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ แบบเหมือนของพื้นเมืองครับ ไม่มีละ งั้นเดี๋ยวเราเดินไปเช็คไอ้ตั๋ว รถไฟ สำหรับไปวันพรุ่งนี้ดูนะครับ มาทุกคน มาแล้วผมเตรียมความพร้อมไว้ ตอนนี้ เราซื้อตั๋ว ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าตรู่ ไอสถานี ชูซาน พรุ่งนี้เราต้องมาที่สถานีประมาณ 4:30 เราต้องมารอรถก่อนไม่งั้นรถจะเต็มเที่ยวแรก แล้วเราจะไปหาอะไรทานกันที่ จุดชมวิว ต้องทำการบ้านมาให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตกรถไฟอีก นะครับ300 บัตรละ150 เหรียญไต้หวัน นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไป สำรวจ รอบๆอาลีซานกันครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมสั่งไอเป็นข้าว หน้าไก่ ผมไม่รู้ว่าจะเหมือนกับข้าวมันไก่บ้านเราหรือเปล่านะครับลองมาทานดู ถ้วยนี้อยู่ที่60 เหรียญไต้หวันนะครับ เขาว่าจีโร่ฟัน เราก็ต้องใช้ตะเกียบทานแบบคนจีนครับ ไม่เหมือน เหมือนแบบ ไก่ต้มธรรมดาแล้วก็เขาก็ใส่ไอ เป็นเหมือนกับว่าหมูพะโล้อร่อยหน้าไอที ต่อไปนะครับไอ้ตรงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด เดี๋ยวเรามาลองทานน้ำซุปดูก่อนว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เนี่ย รสชาติจะอร่อยสู้บ้านเราได้ไหม ชิมแบบ original แบบไม่ปรุงนะครับ เค็ม เค็มแล้วก็มัน ผมว่าต้องปรุงครับ อันนี้น่าจะเป็น พริกเต้าเจี้ยว ลองใส่ดู ผมไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า ถ้วยนี้ประมาณ 120 เหรียญ ใส่พริกแล้วอร่อยขึ้นเยอะเลยครับ ต้องชิมเป็ด ก่อน ว่าเป็ดเขาแบบ ทำไมเป็ดรสชาติเหมือนไก่ แต่อร่อยครับผม เดี๋ยวผมขอทานข้าวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเรามาเจอกัน จากซั่งฮาวสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราตื่นตั้งแต่ตี 4นะครับ ตอนนี้ตี 4:25 นาทีนะครับ เรามารอรถไฟ เช้าหน่อยนะครับเพราะว่ารถไฟจะออกประมาณ ตี 5:40เราจะไม่พลาดเป็นครั้งต่อไปนะครับ ตั๋วรถไฟเราก็ซื้อเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ ได้แล้วกาแฟ ร้อน ลาเต้1แก้วที่เซเว่น เดี๋ยวเราจะไปรอรถไฟ กันที่ชานชาลาครับ เราจะไปต่อแถวเช้าๆแล้วเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าที่อาลีซานกันครับผม ภารกิจเช้านี้ก็คือ ตามหาพระอาทิตย์ ไม่รู้ว่าขึ้น ตรงจุด เขาว่าอะไรนะ จุดที่เราจะไปอะ ซูซาน station ครับ เราไปดูก่อนว่าตี 4กว่าเนี่ย จะมีคนมารอคิวเยอะไหม แต่เราอย่าพลาดโอกาสนะครับไม่ได้นะครับ โอ้ ไม่有人 ไม่มีใครเลยครับ โอ้ยังไม่มีใครมา <coughs> ยังไม่มีใครมานะครับผมทุกคน แต่ตารางรถจะออกประมาณตี 5:40นะครับ ตอนนี้เรามาถึงจุด สถานีที่เราจะไป ชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ เราเดินตาม เข้าไป เรามาดูแสงแรกของวันนี้นะครับ อากาศค่อนข้างเย็นเลยครับวันนี้ ต่ำกว่า 10 องศานะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มส่องสว่างแล้วนะครับ ที่จุดชมวิวก็จะมี ของ ให้ทานเยอะนะครับ จะเป็น มัน เป็นไก่ แล้วมีกาแฟดริป ใส่เป็นโอเด้ง เป็นเหมือน ขนมปังแล้วก็ นี่นะครับผม ตรงนี้ครับ พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้ว เอาครับ หลังจากเราถ่ายรูปพระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ มาหาอะไรทาน กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเทรล อีกสถานีหนึ่งครับ เราจะขึ้นรถไฟอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ นี่มันน่าจะเป็นแบบเหมือนกับโอเด้งเดี๋ยวเรา
要什么呢？
หยิบ
来姐，这边你自己拿，看几张自己抽嘿。
เดี๋ยวเรา
来，山猪肉香肠、蛋饼、吐司、贡丸汤、鱼笋汤。
นี่
你要这个对不对？挑三样才500块，啊，6样1000块，你自己挑，搭配就好了。
这个一人一份。
搭配你要搭配这个啦，哈。
哦，我跟你一起吃一份。
นี่
太便宜了，
哦，好啊，
三样的话就是200块。
那这
โอเคเจ๊
你要加汤再过来，我们汤是免费续的哦。
เดี๋ยวเจ๊ ปลาสือ
来，谢谢你。
好，谢谢。
再一罐那个麦芽牛奶。
เช้าๆนี้ต้องกินแบบโอดิ้งแบบร้อนๆ อร่อยครับ ต้องซดน้ำซุปด้วย แล้วก็อร่อยมากเลย กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผม แล้วก็อร่อย อร่อยมาก เติมพลังกันก่อนครับเดี๋ยวไปเดินเทรลป่าสนกัน